วันเนี้ยนะ
ไม่กินข้าวเหรอ
ไม่ใช่ บ้า
ถ้ากินแบบไม่ราดได้ไหมอ่ะ
มีใครบังคับให้ฉันราดน้ำบอกมาดิ
แล้วครูเจดูจัดเราเป็นไงบ้าง ยังไม่ดูอ่ะดูยัง
ดูแล้ว
ทุกคนโดนโซโล่หมด
มีใครยังไม่ได้ดู
ทุกคนมีปัญหากับโซโล่ดูหมดแล้ว
น้องเปลี่ยน3 รอบแล้วนะ
มี
ของพี่โอเคละ
ของพี่ไม่ก็ไม่มีนะ
โอเคแล้วโซโล่
อ้อแต่น้ำเปลี่ยนนิดหน่อย
เปลี่ยนให้
เพิ่ม
ของเอ็
เปลี่ยน
ท่ามาหน่อย
มเปลี่ยนแค่จังหวะจบ
เพิ่มท่าเตะมาหน่อย
คือทุกคนจะโดนให้ครูจะได้จะให้เต้นโซโล่ให้ดูอีกรอบหนึ่ง ได้ดูปะ
เต้นเป็น10 รอบเลย
จริงพี่เต้นพี่หมุนจนแบบเวียนหัว
เออหลายรอบหลายรอบ ข้างในมันเป็นอะไรเหรอพี่น้ำ
คือประเด็น คือน้องซ้อมเนี่ย
เป็นแบบมันผสมหมูอะ
ได้ซ้อมโซโล่วันนี้วันแรกเลย
คาราเกะ
ก้นช้ำมาเลยอะตรงเนี้ย ไหล่ก็ช้ำ
มันโชว์อย่างเดียวฮะ นี่คืออะไร
คาราเกะ
พี่ภูมิครับวันนี้
คาราโอเกะ
เฮ้ยครบแล้วเหรอ
แล้ว
นี่แหละมีแค่นี้แหละ
พี่ภูมิครับเมนูวันนี้มีอะไรบ้างครับ
ขอขอบคุณนะครับ
ยามาโกย่าราเมงนะคะ
ยามาโกย่าราเมงนะครับผมสำหรับอาหารเย็นของเราในวันนี้นะครับเมนูมีอะไรบ้างครับ
ขอบคุณค่ะ
ชาชูด้งค่ะ
ชาชูดง
อ้าว
ครับคุณนี่ชาชูโลกครับ
แล้วก็
โบโลเกะหมู
ใช่ค่ะอร่อยมาก
ใช่
คาราโอเกะหมู
เราเล่นไปแล้วเธอเล่นซ้ำทำไม
เอาจริงอ่ะ ไม่หมดเหรอวะไม่หยิบ
Whenever whatever คาราโอเกะ
กินต่อไหม
ไปโรงพยาบาลนานๆก็ดีจริงๆแล้วอ่ะจริงๆแล้วไปโรงพยาบาลเลยก็ดี
เหมือนจะขาดใครไปสักคนหนึ่งนะพี่เนาะ
แหมพอเขาไม่อยู่ก็บ่นหากลับมาแล้วก็ไล่เขาไป
คิดถึงเขาอ่ะดี
น่าเบื่อจริงๆเลยสองคนเนี้ย
คิดถึงจนตัวดำเลยดูดิ
เปล่าคิดถึงพี่ทีมงานที่พาน้ำไป
เฮ้ย
ยังอีก
ยังอีกพอแล้ว
อุ๊ย เนี่ยแฟนคลับไปดูไม่สนใจเราเลยสนใจพี่ทีมงานอะ
อืม
ไปซ้อมดีกว่า
เฮ้ยเอไม่ได้
ทำไม
เราไปมาแล้ว
ไม่ใช่พาชา
แบ่งกับเรา
เนี่ยเพื่อนน้องกินเลย
คำหนึ่ง
ต่อไหมพี่
ซ้อมต่อเดี๋ยวปะ
ยังอีกก็บอกไม่ซ้อมดีกว่า
ซ้อมจริงไหมเนี่ย
ไม่เอา
ถึงเลย
เอม
แม่กินจะตายเหรอ ไม่กินอะไรก็ไม่กินเริ่มโมโหแล้วเนี่ย สุขภาพตัวเองไม่หงไม่หวานหรอก
ไม่ใช่ ไม่ใช่คือมันขึ้นมันยังไงไม่รู้แกเข้าใจไหม
ลองกินอ้วกก็อ้วกเลยตรงนี้แหละ
ก็เป็นอะไรของแกวะก็กวนพี่ทั้งวันเลยเนี่ยตั้งแต่เช้าเนี่ย
เอาเราคำ
กิน นะจะอ้วกไหมไป
ไม่ใช่แกเข้าใจป่ะว่ามันแบบมันผะอืดผะอมมันเหนื่อยเว้ยกินไม่ลงลองอ้วกออกไหม
มันเหนื่อย มันเหนื่อยจนมันกินไม่ลง คือ คือจริงๆแล้วอ่ะทุกเจ้าที่เอามาให้เราอ่ะอร่อยหมดแล้วจะมีแบบ
เดี๋ยวเราจะเก็บไว้กินแต่คือตอนนี้เรายัง
ไม่ บางร้านเขาก็แบบของพี่ไม่อร่อยเหรอจริงๆแล้วของพี่อร่อยทุกร้านเลยจริงๆแต่ว่าคือพวกหนูอะ
ไม่ไหว ดูน้ำหนักน้ำดิ55คือแบบ
คือหนู
ถ้ากินเข้าไปอีก 57โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ไหว
เอาเหรอคือหนูว่าเหนื่อยมากเหนื่อยจนแบบกินไม่ลง
หยุดพูดได้ละหยุดพูดได้ละ
แต่จริงๆแล้วอร่อยทุกอย่าง
หยุดพูดได้แล้ว
ไม่เดี๋ยวเขาเข้าใจว่าเราไม่ค่อยอยากกินของเขาแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ไงอยากกินแต่มันแบบ
ไป
เสียงผมไม่มาเลยกัน
นี่ไม่ต้องล้างจานเลย
เวลาคุณการไม่กินข้าวแล้วคือ Slurpee ที่มันกัดกระเพาะ
สบายน้ำแต่ ช้อนซ่อมไหมพี่
ไม่ใช่มันเหนื่อย
แทนที่จะกินอะไรลองกิน Slurpee
นี่มันเป็นน้องมันเป็นแม่วะเนี่ยฮะ
ไม่รู้
เฮ้ยขอกินหน่อยเลย
ไม่ให้
จะกินน่ะ
เขาขอแกไหมแกเขาขอแกไหมจันฮะ
แล้วแต่ กินข้าวกับน้องแล้ว
เนี่ยเป็นอะไรเนี่ยไปพี่โทวันนี้เป็นอะไรเนี่ย
อยู่แล้วอ่ะ
เออว่าเป็นอะไรอ่ะ
มาละ มาละ
อะไรมา
ตดเปียก
เฮ้ย
เมื่อกี้พี่ตดเปียกเว้ย
คิว
คิวเขาบอกมาให้
ดีนะกินหมดแล้ว
เป็นเส้นเลย
โอ้ย
อือหือ
เนี่ย
เปียกเว้ย
คิว
คิวเขาบอกมาให้
ดีนะกินหมดแล้ว
เป็นเส้นเลย
โอ้ย
อือหือคิว
เนี่ยเหมือนนี่แหละ
เดี๋ยวไอ้จันข้าวความใส่หัว
เสียน้ำตาลคักเลย
ชอบพูดตอนกินข้าวเนาะ
ยิ่งนับวันไหนไอ้จันอ่ะมันจะเริ่มไม่เคารพทีละคนทีละคนเว้ยไล่เริ่มจากไอ้ปอน
เอม
ใช้กุญที่ข้า
นี่ไง
อยู่ในห้องน้ำ
นั่นมีที่ปิดสิวไหม
น้ำห้ามกินน้ำอารมณ์
ไม่มีว่ะถ้าอยากได้ต้องไปขอไอ้มูอยู่ข้างนอกอ่ะ
ห้ามกิน
น้ำห้ามกินน้ำอัดลม
เพิ่งกิน
ดูได้ไง
ขอบอก
รู้มา
สวงสวรรค์ขอบคุณพระเจ้า
โอ้น่ารำคาญ
คนเก็บเสียงวะ
ทำไม
ใครเอามา
เปล่า
ไม่บอก
ไม่โหดจัง
ไม่พูดเหรอ
ควรจะหยุดพูดตั้งแต่มาถึงแล้วจริงๆว่า
ไม่หรอกเขาน่ารักแต่เราไม่คุยกับเขาไม่ได้
เขาตะโกนปะ